เด็กชายคนหนึ่งสั่งให้พ่อขุดหลุมศพของแม่ขึ้นมาไม่มีใครเชื่อเขาแต่เมื่อเปิดโลงศพออกทุกคนต้องผงะ แม่ของเขายังหายใจหรือสิ่งที่กลับมานั้นไม่ใช่แม่อีกต่อไปความลับในหลุมศพกำลังจะเปลี่ยนทุกชีวิตในหมู่บ้าน เด็กชายที่บังคับพ่อให้ขุดหลุมศพของแม่แล้วสิ่งที่เจอในโลงศพทำให้ทุกคนกลางคืนในหมู่บ้านเล็กๆเงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านข้างสุสาน แสงไฟฉายสาดเป็นวงกลมเล็กๆบนพื้นดินที่ชื้นและเย็นเฉียบ เสียงขุดดินดังขึ้นสม่ำเสมอพ่อของเด็กชายเหงื่อไหลเต็มหน้า เด็กชายยืนกอดอกดวงตาแน่วแน่ไม่กระพริบ พ่อต้องขุดขึ้นมา ผมมั่นใจว่าแม่ยังไม่ตาย เสียงของเขาสั่นแต่ไม่ใช่เพราะกลัว ผู้ใหญ่คนอื่นๆยืนห่างออกไปไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แววตาของเด็กชายดูจริงจังเกินกว่าจะเป็นแค่ความคิดเด็ก ดินกองขึ้นสูงเรื่อยๆจนเห็นโลงไม้ที่ถูกฝังไว้เมื่อหลายเดือนก่อน โลงศพเก่ากร่อนและเปียกด้วยความชื้นจากใต้ดิน มือของพ่อสั่นขณะค่อยๆงัดฝาโลงออก กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทันทีที่ฝาเปิด ทุกคนเบือนหน้าหนีบางคนถึงกับอาเจียน แต่เด็กชายยังคงยืนจ้องตรงไปในโลง ภายในโลงมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเดิมที่เธอใส่ในวันฝังศพ ผิวหนังซีดเซียวแต่ไม่เน่าเปื่อยอย่างที่ควรจะเป็น ใบหน้าของเธอดูสงบราวกับกำลังหลับอยู่ ทันใดนั้นเปลือกตาของเธอก็กระตุกเบา หาหะ เด็กชายรีบก้าวเข้าไปดึงมือของแม่ขึ้นมา มือของเธอ อุ่น ดวงตาเปิดช้าๆพร้อมเสียงหอบลึกจากในลำคอ ทุกคนตกตะลึงบางคนล้มลงกับพื้นด้วยความกลัว พ่อของเด็กชายร้องเรียกชื่อเธอเสียงสะอื้นปะปนกับเสียงร้องของชาวบ้าน แม่ของเด็กชายมองไปรอบๆอย่างมึนงง เธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เธอจำได้เพียงความมืดและเสียงร้องของลูกชายที่เรียกเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กชายกอดแม่ไว้แน่นน้ำตาไหลเปื้อนแก้ม แม่พึมพำเสียงเบาหนูเรียกแม่ใช่ไหม เขาพยักหน้าและกระซิบตอบว่าแม่ไม่ได้ตายผมรู้ผมฝันถึงแม่ทุกคืน เธอกระซิบกลับแม่ได้ยินลูกอยู่ตลอด ทันใดนั้นร่างของแม่ก็เกร็งกระตุกอีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้าง ปากของเธอเริ่มขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา มือของเธอกำแน่น เล็บที่ยาวผิดปกติเหมือนมันไม่หยุดงอกตั้งแต่ถูกฝัง เลือดเริ่มไหลซึมจากขอบเล็บที่จิกแน่นกับแขนของลูกชาย ดวงตาของเธอเปลี่ยนจากสงบเป็นแข็งกร้าว เด็กชายผงะ ทุกคนเริ่มถอยห่าง แต่สายตาของแม่จับจ้องไปที่ลูกชายคนเดียวของเธอ เหมือนเธอกลับมา แต่ไม่ใช่ในแบบเดิมอีกต่อไป เธอค่อยๆลุกขึ้นจากโลงอย่างช้า หาหะ ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนกระดูกไม่เข้าที่ เสียงกระดูกกลั่นดังกรอบแกรบในความเงียบ ชาวบ้านกรีดร้องหลายคนวิ่งหนี แต่เด็กชายยังยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตายังไหลบนใบหน้าแต่ขากลับแข็งราวกับโดนตรึง แม่ยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น เป็นรอยยิ้มแปลกๆเย็นชาและว่างเปล่า แม่เหรอเด็กชายกระซิบเสียงแผ่ว เธอเอียงคอเหมือนไม่เข้าใจคำนั้นอีกต่อไป มือของเธอยกขึ้นช้าๆมาทางใบหน้าของลูกชาย แต่นิ้วของเธอเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง และเล็บก็ยาวจนเหมือนกรงเล็บ เด็กชายเริ่มหายใจหอบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน แม่ฟังผมนะแม่กลับมาแล้วไม่ต้องกลัว เธอกระซิบตอบด้วยเสียงที่เหมือนไม่ใช่เสียงมนุษย์ แม่ไม่เคยจากไปแต่พวกเขาฝังแม่ทั้งเป็น คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเด็กชายเต้นแรง เขาหันไปมองพ่อทันที พ่อหน้าซีดก้าวถอยหลังช้า หาหะ มือไม้สั่นน้ำตาเริ่มไหลออกมาไม่หยุด ฉันร้องฉันดิ้นแต่ไม่มีใครฟัง เสียงแม่ดังก้องในหัวของทุกคน มีแต่ลูกลูกคนเดียวที่ได้ยินแม่ตอนอยู่ใต้ดิน เด็กชายทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้น มือของแม่ลูบผมเขาเบา หาหะ แต่ข้างหลังเธอเงามืดบางอย่างเริ่มก่อตัว ราวกับมีบางสิ่งเดินออกมาจากโลงศพนั้นพร้อมเธอ บางสิ่งที่ไม่ใช่แม่ของเขาทั้งหมดอีกต่อไป เงานั้นสูงใหญ่กว่าเธอ แต่เชื่อมติดกับแผ่นหลังของเธอราวกับเป็นเงาของเธอเอง มันไม่มีหน้าไม่มีตามีเพียงรูปร่างที่บิดเบี้ยว มันขยับช้าๆตามการเคลื่อนไหวของเธอ แต่ละก้าวที่เธอเดินเสียงดินใต้เท้าก็ยุบลงเหมือนถูกดูด ชาวบ้านที่ยังไม่หนีต่างยืนนิ่งไม่อาจละสายตาจากภาพเบื้องหน้า เธอพูดอีกครั้งน้ำเสียงแปรเปลี่ยน พวกเขาไม่รักแม่พวกเขากลัวแม่ เสียงนั้นซ้อนกันสองชั้นหนึ่งคือเสียงแม่อีกเสียงไม่ใช่ของมนุษย์ เด็กชายเงยหน้ามองเธอใบหน้าเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวด แม่ยังเป็นแม่ผมอยู่ไหม เธอไม่ตอบ มือที่เคยลูบผมเขาเริ่มแน่นขึ้นราวกับจะดึงเขาเข้ามาใกล้ เงานั้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้นลอยหมุนวนรอบทั้งสองคน ลมพัดแรงขึ้นจนฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่ว เสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังขึ้นอีกครั้ง พ่อของเด็กชายตะโกนปล่อยเขาอย่าแตะต้องลูกฉัน เขาวิ่งเข้าไปหาแต่เท้าสะดุดล้ม มือคว้าจอบได้ทันก่อนที่ร่างจะถึงพื้น เขาพุ่งเข้าหาเงานั้นเหวี่ยงจอบสุดแรง แต่จอบทะลุผ่านเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เงานั้นกลับหันมาทางเขาอย่างช้า หาหะ เสียงกระซิบดังรอบตัวเจ้าคือคนที่ฝังเธอทั้งเป็น พ่อชะงักดวงตาเบิกกว้าง ไม่ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าคิดว่าเธอตายแล้ว เงานั้นขยับเข้าใกล้เขาร่างกายเริ่มสั่นสะท้าน ดินใต้เท้าของเขาเริ่มยุบลงราวกับบางอย่างกำลังดึงเขาลงไป ข้าแค่ทำตามหมอบอกข้าไม่รู้ว่าเธอยังมีลมหายใจ เงาหยุดเคลื่อนไหว จากนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากปากของแม่ เธอก้มลงกระซิบที่หูลูกชาย เห็นไหมไม่มีใครฟังแม่เลยไม่มีใครช่วยแม่เลยนอกจากลูก เงาเริ่มแผ่กว้างออกไปรอบสุสาน พื้นดินเริ่มสั่น ไม้กางเขนบนหลุมศพข้างๆเริ่มเอนล้มทีละต้น เสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องและเสียงของสิ่งที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนปะปนกันจนแยกไม่ออก ขณะนั้นเองเด็กชายก็มองเข้าไปในดวงตาของแม่ แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แม่ของเขาอีกแล้ว ในดวงตาคู่นั้นไม่มีแววรักไม่มีความอบอุ่น มันเป็นสีดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึกที่ไม่มีก้น ภายในแววตานั้นมีเงาของเขาเองสะท้อนกลับมา แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยวเหมือนกำลังจะถูกกลืนหาย แม่ก้มหน้าใกล้ลงเรื่อยๆจนลมหายใจเย็นเฉียบแตะผิวแก้มเขา ลูกอยากอยู่กับแม่ตลอดไปไหม คำถามนั้นเย็นชาแต่เสียงยังคงอ่อนโยน เด็กชายไม่ตอบ มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่แววตายังไม่หลบ พ่อพยายามตะโกนแต่เสียงของเขากลับกลืนหายไปในลม ชาวบ้านคนหนึ่งล้มลงหมดสติ บางคนสวดมนต์บางคนกอดลูกหลานแน่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เด็กชายกับแม่ของเขา เงาดำเบื้องหลังเริ่มแทรกซึมลงพื้นเหมือนหมึก และดินใต้ฝ่าเท้าทั้งสองคนเริ่มยุบลงช้า หาหะ เด็กชายรู้สึกว่าร่างกายเริ่มหนักขึ้นเหมือนมีบางอย่างกดไว้จากใต้ดิน แต่เขาไม่ขัดขืน แม่จะไม่จากลูกอีกแล้ว เธอกระซิบขณะใช้สองมือโอบรอบตัวเขาแน่น ดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ายแม่ สีดำสนิท พ่อร้องไห้ลั่นพุ่งเข้าไปอีกครั้งสุดแรง ปล่อยลูกข้า เขากระโจนเข้าใส่ใช้จอบแทงลงตรงกลางระหว่างแม่กับลูกชาย เสียงแหลมสูงแผดดังขึ้น เงาดำพุ่งขึ้นจากพื้นเหมือนระเบิด ลมกระแทกทุกคนล้มระเนระนาด ดวงตาของแม่เบิกกว้าง มือเธอสั่นก่อนจะค่อยๆคลายออกจากตัวลูกชาย เด็กชายล้มลงกับพื้นหายใจหอบร่างกายสั่นเทา แม่หันมามองพ่อครั้งสุดท้าย แล้วร่างของเธอก็เริ่มสลายกลายเป็นเถ้าดำละเอียดลอยในอากาศ เงานั้นหายไป เหลือเพียงสุสานที่เงียบกริบกับความกลัวที่ยังฝังลึกในหัวใจของทุกคน ความเงียบเข้าครอบงำทั่วทั้งสุสาน ลมที่เคยพัดแรงกลับสงบลงทันที เถ้าดำที่ลอยอยู่กลางอากาศค่อยๆจางหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ เด็กชายยังคงนั่งนิ่งใบหน้าซีดเซียวร่างกายเต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อ เขายกมือขึ้นแตะแก้มตัวเองเบา หาหะ ร่องรอยสัมผัสของแม่ยังอุ่นอยู่ แต่ข้างในหัวใจของเขา ว่างเปล่า พ่อคุกเข่าลงข้างลูกชายกอดเขาแน่นมือสั่น พ่อขอโทษขอโทษที่พ่อไม่ฟังลูกขอโทษที่พ่อไม่ฟังเธอ เสียงของเขาสั่นเครือน้ำตาหยดลงบนไหล่ของลูกชาย แต่เด็กชายไม่ตอบ เขาจ้องไปยังจุดที่แม่หายไป บริเวณที่เงานั้นเคยอยู่กลายเป็นพื้นดินแห้งแตก เหมือนมันดูดพลังชีวิตบางอย่างไปกับมัน ชาวบ้านค่อยๆเดินกลับมาทีละคนไม่มีใครพูดอะไร บางคนมองด้วยความกลัวบางคนหลบตาบางคนทำเครื่องหมายไม้กางเขน หัวหน้าหมู่บ้านเข้ามาใกล้พูดเสียงเบา คืนนี้ไม่มีใครควรอยู่ใกล้สุสานอีก พ่อพยักหน้าอุ้มลูกชายขึ้นในอ้อมแขน เด็กชายยังไม่พูดอะไรดวงตาเหม่อลอยเหมือนถูกดูดเข้าไปในภาพเดิมซ้ำ หาหะ ขณะที่ทั้งสองคนเดินจากไปท่ามกลางความเงียบของสุสาน ไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ไม้กางเขนเล็กๆบนหลุมฝังศพของแม่ เริ่มขยับเองช้าๆไม้กางเขนค่อยๆเอ็นเอียงเหมือนถูกมือใครผลักจากด้านใน พื้นดินรอบๆหลุมเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นบาง หาหะ เสียงแผ่วเบาคล้ายลมหายใจลอดขึ้นจากใต้ดิน ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่มีดวงตาใดสังเกตเห็น แต่บางอย่างยังไม่จากไป ใต้ผืนดินนั้นมีบางสิ่งยังคงเคลื่อนไหว เสียงกรอบแกรบดังเบาๆเหมือนเล็บขูดกับฝาไม้ เงาจางๆเลื้อยไหลไปตามรอยร้าวเหมือนหมึกดำที่กำลังแผ่ขยาย ตรงจุดที่แม่เคยนอนอยู่กลายเป็นโพรงลึกลงไปเรื่อย หาหะ ภายในโพรงนั้นมืดสนิทและเย็นเฉียบ แต่ลึกลงไปกว่านั้นยังมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงกระซิบอันเย็นเยือกแผ่วเบา ยังไม่หมดหรอกยังมีอีกคนที่ต้องตามกลับมา เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากใต้ดินเท่านั้น มันดังอยู่ในหูของเด็กชายที่กำลังหลับตาในอ้อมแขนพ่อ ดวงตาของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย นิ้วมือขยับช้าๆกำเข้าหากัน ในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้น เด็กชายเริ่มได้ยินเสียงแม่ของเขาอีกครั้ง ชัดเจนใกล้มาก ลูกจ๋าอย่าทิ้งแม่ไว้คนเดียวอีกนะ เด็กชายลืมตาขึ้นทันที ท่ามกลางความมืดเสียงของแม่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขา เขาหันมองไปทางสุสานแม้อยู่ไกลแค่ไหนเขาก็รู้ว่าบางอย่างยังอยู่ที่นั่น แม่ เขาพึมพำเบาๆราวกับตอบกลับเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน พ่อเดินต่อไปโดยไม่รู้ว่าลูกชายตื่นแล้ว แต่หัวใจของเด็กชายไม่ได้อยู่ในอ้อมแขนพ่ออีกต่อไป มันกำลังย้อนกลับไปยังหลุมศพ กลางดึกคืนนั้น บ้านของเด็กชายเงียบสงัดไม่มีแม้เสียงลมหายใจ ไฟในบ้านดับสนิททั้งที่ไม่มีใครปิด นาฬิกาเรือนเก่าหยุดเดินตรงเวลา สามนาฬิกาสามสิบสามนาที เวลานั้นเอง ประตูห้องของเด็กชายเปิดออกเองช้า หาหะ เสียงเท้าเปล่าเดินบนพื้นไม้ดังเบาๆช้า หาหะ ใครบางคนหรือบางอย่างยืนอยู่ที่ปลายเตียง ดวงตาสีดำสนิทสองดวงสะท้อนแสงจันทร์ มือผอมบางค่อยๆยื่นออกไปแตะไหล่เด็กชาย เขาไม่ได้ขยับไม่ได้สะดุ้งไม่ได้ตื่น เพราะเขากำลังฝัน ฝันว่าเขากลับไปยังสุสาน ฝันว่าเขาอยู่ในหลุมเดียวกับแม่ และในฝันนั้น เขายิ้ม ริมฝีปากของเขายิ้มช้า หาหะ เป็นรอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กชายที่เคยวิ่งเล่นใต้แสงแดด แต่เป็นรอยยิ้มที่เยือกเย็นและเงียบงัน ในฝันนั้นเขานั่งข้างแม่ ฝังอยู่ในความมืดที่ลึกและแน่นราวกับไม่มีทางออก แม่ยื่นมือมากุมมือเขาไว้แน่น ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว เสียงของแม่อบอุ่นแต่ดวงตาของเธอยังคงว่างเปล่า รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ ไม่ใช่แค่เสียงของแม่ แต่มันคือเสียงของคนที่ถูกฝังมานาน เสียงของผู้ที่ไม่เคยได้พูดสิ่งสุดท้าย ผู้ที่ตายในความเงียบ เงาดำจากหลุมศพแผ่กระจายรอบตัวพวกเขา เหมือนมีบางอย่างตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะการเปิดโลงในคืนนั้น บางอย่างที่ไม่ควรถูกรบกวน เด็กชายหลับไหลในฝันนั้น แต่ร่างของเขาบนเตียง ค่อยๆลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ ดวงตาของเขาเปิดออกเงียบและมืดสนิท เขาเดินออกจากห้องโดยไม่ออกเสียง เปิดประตูหน้าบ้านอย่างไร้ร่องรอย เดินตรงไปในความมืด กลับไปยังสุสานที่รอเขาอยู่ ฝีเท้าของเด็กชายเบาและมั่นคง เขาเดินผ่านทุ่งหญ้าที่ปกคลุมด้วยหมอก สายลมเย็นเยือกพัดผ่านร่างเขาไป แต่เขาไม่สถานไม่หยุดไม่หันกลับ ข้างหน้าคือสุสานที่เงียบเกินกว่าจะเป็นเพียงสถานที่ฝังศพ ไม้กางเขนที่เคยเอ็นเอียงตอนนี้ตั้งตรง แต่บนผิวไม้มีรอยขีดเป็นเส้นลึกเหมือนเล็บจิก ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมาตรงกลางหลุม ตรงจุดที่เขาเคยยืนร้องให้เรียกหาแม่ ตอนนี้ไม่มีน้ำตาในแววตาเขาอีกแล้ว มีเพียงแววแน่วแน่และความว่างเปล่า เขาคุกเข่าลงหน้าโลงเปล่า ไม่มีใครฝังอะไรกลับลงไป แม่ไม่ได้กลับเข้าไปอีก แต่มันก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว เพราะโลงศพนั้นไม่ใช่ที่อยู่ของแม่อีกต่อไป เด็กชายเอามือแตะพื้นดินเบื้องหน้าเบา หาหะ และพูดคำหนึ่ง ผมกลับมาแล้วแม่ ทันใดนั้นดินเริ่มสั่น เสียงลมหายใจที่ไม่ใช่มนุษย์ดังขึ้นรอบตัวเขา เหมือนเสียงหลายพันเสียงประสานกัน เบาแต่เยือกเย็น เงาดำค่อยๆโอบรอบร่างของเขา เหมือนอ้อมกอด ไม่ใช่กอดของแม่ แต่เป็นกอดของบางสิ่งที่อยู่เหนือความตาย ในวินาทีนั้นเอง ดวงตาของเด็กชาย ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปแล้ว แสงจันทร์ที่เคยสว่างบนท้องฟ้าค่อยๆมืดลง เมฆดำแผ่คลุมเหนือสุสานราวกับฟ้ารับรู้ว่าบางอย่างได้กลับคืนมา ดวงตาของเด็กชายมืดสนิทไร้ประกายมนุษย์ ริมฝีปากเขาขยับพึมพำถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่ใช่ภาษาใดที่มนุษย์เคยใช้พูด เสียงนั้นต่ำลึกและเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน พื้นดินเริ่มแยกออกเป็นรอยแตกกว้าง โลงศพรอบๆสั่นไหวฝาไม้กระดิกเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังตื่นขึ้น บางโลงฝาเปิดเองช้า หาหะ นิ้วมือซีดขาวโผล่ขึ้นจากดินอย่างเชื่องช้า และตามมาด้วยเสียงครางแผ่วเบาจากหลายทิศทาง เด็กชายยังคงคุกเข่าอยู่ตรงกลางสุสาน เขาเป็นจุดศูนย์กลางของบางสิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นใหม่ วิญญาณที่เคยถูกลืมผู้ถูกฝังทั้งที่ยังมีเสียงในหัวใจ พวกเขากำลังฟื้นคืน และเสียงของเด็กชายกลายเป็นบทสวดนำทางพวกเขากลับมา ไม่ใช่สู่ชีวิต แต่สู่การแก้แค้น ดินรอบสุสานปะทุเป็นหลุมโพรง เงาดำเลื้อยกระจายเป็นเส้นยาวแผ่ไปถึงชายป่าด้านหลัง หมู่บ้านที่หลับไหลไม่รู้เลยว่าคืนนี้ความตายไม่ได้หยุดอยู่แค่สุสานอีกต่อไป เด็กชายลุกขึ้นช้า หาหะ เงาดำเคลื่อนตามหลังเขาเหมือนร่างเงาใหม่ที่เขาสวมใส่ เขาหันหลังกลับมองผ่านหมอกไปยังหมู่บ้าน และพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาแล้ว เสียงของเขาเบาแต่สะท้อนก้องไกล ต้นไม้รอบสุสานเริ่มสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลม ฝูงนกที่หลับอยู่ในกิ่งไม้ทะยานหนีออกจากป่าราวกับรับรู้ภัยที่กำลังเคลื่อนเข้าใกล้ ใต้พื้นดินเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนบางสิ่งกำลังตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน เด็กชายก้าวช้าๆออกจากหลุม เบื้องหลังเขาเงาจำนวนมากตามรอยเท้าอย่างเงียบงัน บางเงาคือคนที่เคยหายไปในหมู่บ้าน บางเงาไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนเลย พวกมันไร้เสียงไร้รูปทรงแน่นอน แต่ดวงตาของพวกมันสว่างสีขาวในความมืด ฝีเท้าของเขาเดินตรงไปยังหมู่บ้าน บ้านหลังแรกที่เขาเคยอยู่อยู่ตรงหน้าสุด หน้าต่างทุกบานปิดสนิทไฟในบ้านยังเปิดอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าใครบางคนหรือบางอย่างกำลังเข้าใกล้ เด็กชายหยุดยืนอยู่หน้าบ้านตัวเอง มือเล็กๆของเขายกขึ้นแตะประตูไม้เก่า เสียงแม่ของเขาดังขึ้นอีกครั้งในหัว ทุกคนต้องจำ จำให้ได้ว่าเราอยู่ที่นี่ เขาผลักประตูช้า หาหะ มันเปิดออกเองโดยไม่มีเสียงใด ภายในบ้านพ่อยังนอนอยู่บนโซฟาหอบเหนื่อยจากความกลัว เขาฝันฝันว่าอุ้มลูกชายเดินหนีจากสิ่งชั่วร้าย แต่เขาไม่รู้เลยว่าฝันนั้นได้จบลงแล้ว และความจริงได้มาถึงหน้าประตูแล้วเรียบร้อย ภายในบ้านเงียบสงัดราวกับเวลาหยุดเดิน เด็กชายยืนอยู่ตรงประตูดวงตาที่มืดสนิทจ้องไปยังพ่อของเขา ฝีเท้าเขาเบาราวกับลอยได้ขณะเดินผ่านห้องนั่งเล่น พ่อขยับตัวเล็กน้อยพลิกหน้าหันมาทางลูกโดยไม่รู้สึกตัว ริมฝีปากยังพึมพำชื่อของเขาชื่อที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความรัก เด็กชายหยุดลงข้างโซฟามองดูใบหน้าที่อ่อนล้าและเต็มไปด้วยบาปเงียบ หาหะ มือเล็กๆค่อยๆยื่นออกไปแตะที่หน้าผากพ่อเบา หาหะ ทันใดนั้นเงาดำที่ตามหลังเขามาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีลมแรงไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงความเงียบสงบและเงาสุดท้ายที่จางหายไปเหมือนหมอกยามเช้า ดวงตาของเด็กชายกระพริบเบา หาหะ สีดำมืดหายไปเหลือเพียงแววตาของเด็กคนเดิม เด็กชายล้มลงเบาๆข้างพ่อหลับตาอย่างสงบ เช้าวันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับสายหมอกที่คลายตัว หมู่บ้านยังคงเงียบแต่ไร้ร่องรอยความกลัว ผู้คนตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนฝันร้ายบางอย่างได้จบลงโดยไม่มีใครรู้ว่าเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเด็กชายและพ่อนอนหลับอยู่ข้างกัน เงียบสงบและปลอดภัย ไม่มีร่องรอยของเงาดำไม่มีเสียงกระซิบไม่มีหลุมศพเปิดอีกต่อไป สุสานเงียบสงัดอีกครั้ง ราวกับทุกสิ่งได้รับการปลดปล่อยแล้ว และเสียงสุดท้ายที่ดังในสายลมเบา หาหะ เป็นเพียงเสียงกระซิบว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมแม่